สวัสดีค่ะ
วันนี้มาบ้านสวนริมคลอง
วันนี้มาบ้านสวนริมคลองค่ะ
มาทานอาหาร
มาทานอาหารค่ะ
คุณลุงเจ้าของร้านใจดีมากเลย
คุณลุงเจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ ที่นี่สวยมากเลย
กินได้ยันพรุ่งนี้
ค่ะ
มันยกพรุ่งนี้ อร่อยมากครับ อาหารสะอาดสดอร่อย กุ้งตัวใหญ่นี่ กุ้งตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มาก
มันเยิ้มๆเลย นู่นคนนู้นซัดไป3-4 ตัวแล้วน่ะ โอเคครับ
ที่นี่สวยมากเลยนะคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ
อร่อยมาก
คุณลุงเจ้าของร้านให้มาเอาไปโรงเรียนค่ะ
พูดแม่อร่อย
ไม่เห็นเลย
ไม่ตรงหน้าแม่เลย เวลาลงไปถ่ายมันได้นานเลย อันนี้ไม่ได้แต่ง
เดี๋ยวพาไปดูวิวนะ วิวก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ร้อนแล้วมั้ง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป
โอเคเดี๋ยวตัดต่อมา